ทีนี้พอเราได้เซตของ state มาแบบนี้เนี่ย เราก็จะ ทำสิ่งที่เรียกว่า product construction คืออะไรอะมาดูนิดนึงนะฮะ ก็คือว่าเราจะทำอย่างนี้เนาะ เราจะบอกว่าเรามี finite automata M1 นะฮะ แล้วก็มี finite automata M2 เนาะ ให้ 2 ตัวนี้ M1 เวลาระบุ finite automata ต้องมีอะไรครับ มี alphabet ใช่ไหม มี state มี transition ทีนี้เนื่องจากเรามี 2 ตัว ตัวแรกผมจะเรียกว่าเป็น delta 1 เป็น transition ของตัวแรกนะฮะ แล้วก็ต้องมี start state ของตัวแรก แล้วก็มี accepting state ของตัวแรก ส่วนตัวที่ 2 ก็มี สถานะ Q เซตของ state Q1 นะฮะ แล้วก็มี transition ของมันเลย ก็ไล่กันไปแบบนี้ เรามี DFA 2 ตัวแบบนี้นะฮะ เราจะสร้าง DFA อีกตัวหนึ่ง ซึ่ง มันจะเหมือนว่ามันจะจำลองการทำงานของ M1 และ M2 พร้อมๆกัน มันจะจำลองการทำงานของ M1 และ M2 พร้อมๆกันหรือ simulate M1 M2 พร้อมๆกันได้ยังไง ก็คือมันก็ต้อง จำว่า input เข้ามาตัวนี้ M1 อยู่ไหน M2 อยู่ไหนใช่ไหม input มาอีกตัว M1 ไปไหน M2 ไปไหนประมาณนี้นะฮะ เราก็จะนิยาม DFA ตัวใหม่ครับ เราจะสร้าง DFA เรียกว่าเป็น M แล้วกันนะครับ ขึ้นมาเป็นตัวใหม่เนาะ M ตัวเนี้ย ขั้นแรกคือมันก็รับ alphabet เดียวกันนะฮะ แต่ว่ามันจะต้องถ้าเราไล่คิดตามมาเมื่อกี้เนาะ มันต้องจำว่า M1 ไปไหนใช่ป่ะ เพราะฉะนั้นมันต้องเก็บสถานะของ M1 ใช่ป่ะ แล้วมันก็ต้องเก็บสถานะของ M2 เพราะฉะนั้นสถานะทั้งหมดของมันที่เป็นไปได้เนี่ย มันก็ต้องรองรับสถานะ Q1 คูณ Q2 นึกออกไหมฮะ คือสถานะของมันเนี่ยเป็นเหมือนแบบแทนที่จะมีสถานะของ M1 อย่างเดียว มันก็ต้องมีสองมีมันจะมีสองค่าครับ M1 ไปไหน M2 ไปไหน เพราะฉะนั้นเราต้องมองว่าโอ้เซตของสถานะของเราเนี่ยก็ต้องเป็นเหมือนแบบ Cartesian product ของ Q1 กับ Q2 เนาะ Transition function ล่ะ เดี๋ยวเรามานิยามต่อไป Start state ล่ะ เดี๋ยวเรามานิยามต่อไป A ต่อไปนะฮะ โดยที่ Delta นี่จะยากสุดแล้วนะฮะ Delta เนี่ยมันต้องเป็นยังไงเนาะ คือเรามี state มา state เรามาจาก Q1 Q2 ใช่ไหมมันก็เหมือนว่าเรามี state Q1 Q2 นี้ อันนี้คือM1 อยู่ state ไหน อันนี้ M2 อยู่ state ไหนใช่ป่ะ สมมุติเราได้รับ input มาเป็น A นี่ state เราอันนี้เนาะ สมมุติเราได้รับ input มาเป็น A ครับ เครื่องจักรเราจะเปลี่ยนไปเป็นยังไง M1 อยู่ที่ Q1 ได้ A เปลี่ยนไปเป็นอะไร เอาไปดูนิยามก่อน M1 เรา เครื่องจักร M1 เราทำงานไงครับ ตามนิยาม M1 คือสถานะมี Q1 ใช่ป่ะ แล้วก็ delta 1เป็น transition function ของมันใช่ไหมเพราะฉะนั้นถ้าปัจจุบันมันอยู่ที่ Q1 input มาเป็น A คุณกลายเป็นอะไร เดลต้าอะไร เรามีเดลต้า1กับเดลต้า2เครื่องจักร M1 ใช้เดลต้า1เครื่องจักร M2 ใช้เดลต้า2งงไหมเครื่องจักร M1 มันก็มี transition function ของมันเนาะเราก็เรียกว่าเดลต้า1เครื่องจักร M2 ก็มี transition function ของมันเราก็เรียกเดลต้า2ถ้าเครื่องจักร M1 อยู่ที่สถานะ Q1 รับ input มาเป็น A คุณกลายมาเป็นอะไรครับ คุณก็ต้องกลายมาเป็น เดลต้า1 Q1 A ใช่ป่ะ เครื่องจักรที่2ล่ะ เดลต้า2 Q2 A ใช่ป่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเรามองเนี้ย transition function ของเราเดลต้าของเราเนี่ยจะเป็นแบบนี้ครับ คือ ปกติ transition function อ่ะก็คือรับสถานะปัจจุบัน กับ input symbol ใช่ป่ะแล้วก็พ่นออกมาว่าเป็นสถานะใหม่เป็นอะไร ทีนี้สถานะปัจจุบันของเรามี2ส่วนมันมี2 component มันมี Q1 กับ Q2 ใช่ไหมแล้วเวลาวิ่งก็คือตัวหนึ่ง วิ่งตาม M1 อีกตัวหนึ่งวิ่งตาม M2 ก็จะเป็นแบบนี้ เพราะฉะนั้นเราก็จะนิยามอันนี้รูปเรา แต่ว่าถ้าจะเขียนเป็นทางคณิตศาสตร์ก็ จริงๆเขียนอันนี้ก็ได้แต่ว่าเราจะเขียนอันนี้นะครับ ไว้ตรงนี้แล้วกัน โดยที่เดลต้าอันนี้จะซับซ้อนสุดแล้วนะครับ เดลต้าของ Q1 Q2 เนาะ แล้วก็ A เท่ากับ เดลต้า 1 Q1 A แล้วก็เดลต้า2 Q2 A สำหรับ ทุกๆ Q1 ที่อยู่ใน Q1 นะฮะ แล้ว Q2 ที่อยู่ใน Q2 แล้วก็ A อยู่ใน ซิกมาเนาะ โอเค ทีนี้ตัวเดลต้าเนี่ยนะครับ signature ของมันเป็นยังไง มันเป็นฟังก์ชันใช่ป่ะ เดลต้าเนี่ยจะเป็น signature มันก็คือ Q1 cross Q2 อันนี้คือ state เราใช่ไหม แล้วก็ cross sigma อีกทีหนึ่งแล้วก็ผลเราออกมาเป็น Q1 cross Q2 นี่นะ นี่ฟังก์ชันมัน signature ของฟังก์ชัน signature ของฟังก์ชันก็คือบอกว่าอะไรเป็น input output และอันนี้คือค่าที่เรานิยามก็คือว่า ตรงเนี้ยถ้าคุณเข้าใจตรงนี้ได้อะ คุณเข้าใจตรงนี้ได้นะคุณจะพร้อมไปทำอะไรอย่างอื่นอีกมากมายก่ายกอง ถ้าเกิดคุณเคยได้ยินคำว่า functional programming อะไรเนี้ยก็คือคิดมันคือการคิดแบบนี้แหละ เนาะ Functional programming มันแบบ product อะไรไม่รู้ก็อันเนี้ยก็เรื่องเดียวกันเลยคำว่า product ก็คือไอ้ cross กันแบบเนี้ยเขาก็เรียกว่า Cartesian product โอเคเพราะฉะนั้นเรามองแบบนี้เนาะเราจะสร้าง DFA M ที่จำลองการทำงานของ M1 และ M2 พร้อมกัน นะมันจะจำลองการทำงาน M1 M2 พร้อมกันได้ไง ขั้นแรกก็คือ state ของมันจะต้องเป็น state ที่เกิดจากการเอา state ของ M1 และ M2 มา combine กัน combine ในที่นี้หมายถึงว่าคุณก็ต้องจำว่า M1 อยู่ที่ไหน M2 อยู่ที่ไหนใช่ไหมจะ combine ให้มันอยู่ด้วยกันทั้งคู่ได้ไง คุณก็ต้องทำให้มันเป็นคู่ลำดับ ใช่ไหมเวลาสร้างเป็นคู่ลำดับ คุณต้องใช้ Cartesian product สร้างคู่ลำดับออกมา เหมือนคุณมีแกน x แกน y อ่ะ ถ้าคุณมีตัวเลขตัวเดียวใช่ป่ะตัวตัวเดียวก็เป็นเส้นจำนวนใช่ป่ะ คุณจะเก็บจำนวนจริงสองตัวพร้อมกันยังไง คุณก็กลายมาเป็นระนาบ r square ใช่ป่ะ ก็เป็น tuple ใช่ป่ะ คู่ลำดับของจำนวนจริงสองตัว ก็เป็น r cross r ก็เป็น r square ที่เราใช้ในอีกวิชาหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้น สถานะเซตของ state ทั้งหมดของเราก็คือ Q1 Q2 การเปลี่ยน state ของเราก็คือ เวลาเอา state เข้ามา มันรู้ state Q1 และ Q2 ใช่ไหมคุณก็ไปดูว่า M1 เปลี่ยนยังไง คุณก็เปลี่ยน Q1 ก็เปลี่ยนตาม M1 Q2 ก็เปลี่ยนตาม M2 นะครับ อ่ะ ทีนี้ start state อ่ะควรจะเป็นอะไร อันนี้ขั้นแรกเนาะ อันที่สองคือ start state ของเราควรจะต้องเป็นอะไรครับ ก็เครื่องจักรแรกเริ่มที่ S1 เครื่องจักรที่ 2 เริ่มที่ S2 ก็ start state ก็เป็นอันนี้ อันยากสุดครับ accepting state เราควรจะเป็นอะไร state ไหนบ้างที่เราควรจะ accept วิ่งไปจนคือถ้าเรามีตรงนี้เราก็คือวิ่งไปเรื่อยๆ เราเหมือนวิ่งพร้อม M1 และ M2 พร้อมกันได้ใช่ไหมบุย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 ไปเรื่อยๆนะครับ สุดท้าย วิ่งจนเสร็จแล้วอ่ะโอเค จะ accept ไม่ accept จะ accept ตอนไหน วิ่งจนเสร็จแล้ว ได้ state มา Q1 Q2 จะ accept ไหมต้องดูไง คุณ accept ตอนไหน ตอน M1 accept และ M2 accept ใช่ป่ะ เพราะฉะนั้นเซตของ state ที่คุณจะ accept ก็ต้องเป็นอะไรครับ ก็เป็นเซต Q1 Q2 นะฮะ ที่เป็นไง Q1 ต้อง อยู่ใน A1 ใช่ไหมแล้วก็ Q2 อยู่ใน A2 พอคุณทำแบบนี้ได้ปั๊บ ตัว DFA M เนี่ย มันก็จะ accept language ที่อยู่ใน set intersection ของ L1 กับ L2 แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาพิสูจน์กันแบบเร็วๆครับ เนาะ เราก็จะบอกอย่างนี้ครับ product construction แบบ formal นะ เราก็จะ เราบอกว่าเรามี M M1 นะฮะ มีสถานะ Q1M1 เนี่ยเป็น Deterministic finite state automata นะครับsigma Q1 delta 1 S1 A1 นะฮะ รับ string จาก language L1 M2 เนี่ย accept string จาก language L2 นะฮะ ก็คือ M2 เนี่ยเท่ากับ sigma Q2 delta 2 S2 A2 นะฮะ เราจะสร้าง DFA M นะฮะที่เท่ากับตัวนี้ sigma Q delta SA นะฮะที่ accept string L1 intersect L2 แบบนี้นะฮะ ขั้นแรกเราก็ให้ Q เท่ากับ Cartesian product เนาะ แล้วเราก็ให้ delta เป็นอันนี้ โดยที่มันเท่ากับอันนี้ ก็คือแบบที่เราทำเนี่ยครับ คือถ้าตัวแรก M1 อยู่ Q1 ตัว 2 อยู่ Q2 รับ A ของเราก็คือถามว่า M1 วิ่งไปไหน M2 วิ่งไปไหนนะแล้วก็เอามาประกอบกันให้มันเป็น tuple อันใหม่นะครับ แล้วก็ให้สถานะเริ่มต้นเป็น S1 S2 สุดท้ายให้ A เท่ากับ A1 cross A2 มายังไงวะ อ๋อ มันก็คือนิยามเดียวกันกับของเราเนี่ยแหละ ใช่ไหมอันนี้คือ subset ที่ตัวแรกมาจาก A1 ตัวหลังมาจาก A2 ใช่ปะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือเท่ากับ A1 cross A2 โอเคครับ มาเรียนกันต่อครับหายใจลึกๆโอเคครับ เดี๋ยวเรามาพิสูจน์กันครับ เรามาพิสูจน์แบบเร็วๆครับว่ามันทำงานอย่างที่เราบอกนี่แหละ คือเราจะพิสูจน์ว่า M เนี่ยจะ accept string จาก L1 intersect L2 นะครับ ถ้าเราสร้างแบบนี้นะถ้าเราสร้างแบบนี้นะครับ โอเค เราก็มาดูนิยามของ Delta star QW ก่อนนะครับ Delta star QW เนี่ย อันนี้คือ มันบอกว่าถ้าฉันอยู่ state Q ใช่ไหม ฉันจะไปไหน ถ้าได้รับ string W ซึ่งถ้า string W เท่ากับ empty ก็อยู่ที่เดิมถ้าก็วิ่งไปตามหนึ่ง step แบบนี้เนาะ นี้ผมถามต่อครับ เราจะพิสูจน์อย่างแรกก็คือว่า เราจะพิสูจน์ว่านะครับ delta star ของเราเนี่ย delta star ของเราที่เกิดจากการ combine แล้วเนี่ยนะฮะเราสังเกตนะฮะเรามีเดลต้า1เดลต้า2แล้วก็เดลต้าอีกอันที่เราทำมาจาก Cartesian product เมื่อกี้นะฮะเป็น product construction เราจะพิสูจน์ว่านะครับเราพิสูจน์ว่านะฮะถ้านึกถึงหน้านี้เนอะอันนี้คือ one move step คือ one move ใช่ป่ะรับ A หนึ่งตัวกระโดดไปไหนตามนิยามนี้ เราจะพิสูจน์ว่าถ้ามันรับเป็น string มันจะวิ่งยังไงเนาะเราจะพิสูจน์อะไรอ่ะไปดู statement ก่อน เราจะพิสูจน์ว่า ถ้ามันรับมาเป็น string นะฮะถ้ามันรับมาเป็น string สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมันก็จะเหมือนกับว่านะรับถ้าอยู่ที่ Q1 Q2 รับ string W มา ผลลัพธ์มันจะเหมือนกับว่าเราอยู่ที่ delta star 1 Q1 W นี่คืออะไรครับ อันนี้คือผลลัพธ์ของการวิ่งของตัวแรกใช่ป่ะ ถ้าคุณอยู่ที่ Q1 รับ W มาคุณวิ่งไปที่ไหน ไอ้ product construction มันก็จะวิ่งตามนั้นแหละ แล้วก็คืออันนี้คือวิ่งตัวที่ 2 เพราะฉะนั้นมันบอกว่า คุณมีแปลว่าไอ้เครื่องจักร M เราเนี่ย มันเหมือนจะจำลองการทำงานของ M1 และ M2 พร้อมกันได้ โอเคไหมครับเพราะว่าถ้า M1 รับ W มามันวิ่งไปที่ไหน ฉันก็วิ่งตามนั้นแหละ M2 วิ่งมาไหนฉันก็วิ่งตามนั้นแหละ โอเค เราก็พิสูจน์ by induction นะครับ ด้วยหน้าตา format induction เหมือนที่อาจารย์ธนะใช้นะครับ อ้าว แล้วไหนเราพูด อ๋อผมต้องเขียนนะผมลืม โอเค เราก็ assume ว่า อันนี้จริงนะฮะสำหรับทุกๆ string ที่ x ที่สั้นกว่า w เนาะเราก็มาดูเคสที่ 1 เนื่องจาก w เป็น string ใช่ไหมเราก็มี 2 เคส เคส 1 w เท่ากับ empty ซึ่ง w เท่ากับ empty ก็คงไม่ต้องทำอะไรครับ แทนค่าได้ออกเลยนะครับแทนให้ดูก็ได้นะครับ w เท่ากับ empty ก็คือเพราะฉะนั้น delta star q1 q2 ใช่ไหมของ empty ก็เท่ากับ q1 q2 ใช่ไหม ซึ่งมันก็เท่ากับ delta เท่ากับ delta star 1ของ q1 ของ empty เหมือนกันเพราะว่า อันนี้มันเท่ากันเพราะว่าเวลารับ empty ไป q1 มันก็ไม่ไปไหนใช่ไหมมันก็เท่ากันนะครับ เนี่ยตามต้องการนะฮะอันนี้เคสหนึ่งไม่ค่อยมีอะไรเอามาดูเคสสองครับ เคสสองเนาะ W ก็จะเท่ากับให้ W เท่ากับ AX นะฮะ เราจะได้ว่า delta star ของ Q1 Q2 จริงๆก็คือแทนค่าเนี่ยแหละครับของ AX ใช่ป่ะ By definition ของเราข้างบนนี่ก็คืออันนี้เนาะ ก็เท่ากับ star ของ delta Q1 Q2 ของ A แล้วก็ x อันนี้จาก โอเคนะฮะ จากนิยาม โอเค ทีนี้delta star ตรงนี้นะฮะ ทีนี้ by definition เราจะได้อันนี้ นะก็คือ delta star ของ x เนาะดูนี้เนาะ ดูนี้ไปนะฮะ อันนี้ delta star ของ x ใช่ป่ะ รับ x มา แล้วคุณอยู่สถานะไหน คุณก็จะวิ่งตามนั้นเลยนะฮะ เดี๋ยวผมก็ต้องกระจายนี่อันหนึ่งก่อน ถ้าทำอันนี้ก็คือ by นิยามจากนิยามก็คือจะได้ว่า อันนี้นิยามของ delta star เนาะ เสร็จแล้วก็ใช้นิยามของเดลต้า อันนี้มันจะเหมือนไล่แทนค่านิดนึง q1 a delta 2 q 2 a แล้วก็ x อันนี้นิยาม ของเดลต้า แล้วก็เท่ากับ delta star ของอันนี้เนาะ ก็เท่ากับตามอันนี้ อันนี้ by induction hypothesis เราได้ว่าอันนี้เท่ากับ delta 1 ของ delta 1 Q1 A X delta star 2 Q2 Q delta 2 Q2 A X นี่เนาะแล้วก็เท่ากับอันนี้เลยที่ตามที่เราต้องการเลยเท่ากับเรื่อยๆตรง ก็ apply intersection analysis ก็แล้วก็เสร็จแล้วได้2เคส อันนี้ไม่เหมือนไล่ๆนิดนึงแต่ว่ามันเป็นการ confirm ไหมว่าโอเค ถ้าเราดูตามความหมายกันเนาะก็คือว่า ฉันมี state คู่กันรับ W มามันเหมือนว่า ตัวหน้าก็วิ่งตาม M1 ตัวหลังก็วิ่งตาม M2 นะครับ พอเราได้อันนี้ปั๊บนะฮะเราก็สามารถ จะสรุปได้ว่าถ้าเราเริ่มที่ state เริ่มต้นเนาะ อันนี้นิยามของการ accept ของเราแล้ว ถ้าเราเริ่มที่ state เริ่มต้น เริ่มที่ S ใส่ W มาผลลัพธ์ก็คือ อันนี้ S เรานิยามเท่ากับ S 1 S 2ใช่ไหม ผลลัพธ์ที่ได้มันก็เท่ากับ การวิ่งของS1 ของตัวแรกกับตัว2โอเคไหมฮะ ทีนี้เราจะรับตอนไหน นะฮะเราจะรับถ้า เราอันนี้ state ปลายทางมาแล้ว เริ่มต้นที่ S วิ่งตาม W ไปจนจบได้ state ปลายทางอันนี้ ถามว่าเมื่อไหร่ที่เรารับ เรารับตอนที่อันนี้มันอยู่ใน เป็นสมาชิกของ Cartesian product ของ A1 และ A2 แปลว่าตัวนี้อยู่ใน A1 ตัวนี้อยู่ใน A2 ถ้าตัวหน้าอยู่ใน A1 ใช่ป่ะ เรารับตอนไหนเราตอนนี้อยู่ใน A1 ใช่ไหมแล้วก็ตัวนี้อยู่ใน A2 ใช่ป่ะ แต่อันนี้อยู่ใน A1 ตอนไหน อันนี้อยู่ใน A1 ตอนที่ W อยู่ใน L1 โอเคไหมฮะ เพราะว่าเครื่องจักรตัวแรกมันรับ ถ้ามันอยู่ใน A1 ใช่ไหมตัวนี้อยู่ใน A2 ตอนไหน ก็ตอนที่ W อยู่ใน L2 ด้วยนะอันนี้ตามนิยามของเครื่องจักรทั้งสองตัวเนาะ เราก็เลยสรุปว่าโอเคมันจะรับตอนที่ L1 intersect W อยู่ใน L1 intersect L2 ตามต้องการนะครับ โอเคนะครับเพราะฉะนั้นก็อันนี้ก็คือเป็นตัวอย่างหนึ่งของสิ่งที่เรียกว่า product construction ทีนี้เราจะทำแบบหัดกันนะครับ แบบเร็วๆ นิดนึงนะฮะ ทีนี้ ให้ดูตรงนี้ อันเนี้ยการทำ product construction เนี่ยนะฮะมันสามารถทำให้เราสร้าง DFA ที่accept language ที่เป็น intersection ของ language DFA language เอาใหม่ ผมจะต้องนิยามนี้ก่อนเนาะทีนี้เพื่อความชัดเจน ถ้าเรามี DFA 1 ตัว เราจะเรียก language ที่ DFA ตัวนั้นอะ accept นะฮะว่าเป็น language ของมันนะเราจะเรียก เนี่ยนะเรามี DFA M นะฮะเราจะเรียก LM หรือว่าเป็น language ของ M เนี่ยนะฮะเป็นเซตของ string ทั้งหมดที่ M accept เพราะฉะนั้นโดยนิยามเนี่ยก็คือเราจะเรียก LM นะฮะ LM เนี่ยเท่ากับเซตของ string ทั้งหมดที่ M accept เราจะเรียกนี้ว่าเป็น language ของ M โอเคไหมฮะ language ของ M ก็เขียนแทนด้วย LM นะครับ ทีนี้ ถ้าเรามี M1 M2 เนาะ ถ้าเรามี M1 M2 M1 M2 เนี่ยแล้วก็มี L1 กับ L2 เนาะ L1 เนี่ยเป็น language ของ M1 แล้วก็ L2 เป็น language ของ M2 เราเพิ่งแสดงไปครับว่า จะมี DFA ตัวหนึ่งที่ accept language L1 intersect L2 เห็นไหมฮะ โดย product construction ของเราเมื่อกี้ก็คือเราก็สร้าง DFA ที่มันประกอบด้วย state ของ 2 ตัวนั้นพร้อมกันเนาะ ทีนี้ด้วยไอเดียเดียวกันเนี่ย สังเกตว่า DFA M ที่เราสร้างเมื่อกี้มันจะวิ่งตาม L1 กับ L2 พร้อมกันM1 กับ M2 พร้อมกันใช่ไหม เพราะฉะนั้นเราสามารถใช้ไอเดียเดียวกันเนี่ยสร้าง DFA ที่มัน accept L1 union L2 ได้ด้วยทำยังไง สังเกตว่าตัวใหม่มันก็วิ่งตามกันเป๊ะเลยใช่ป่ะ เสร็จแล้วพอรับ string มาทั้งหมด state ที่คุณได้อะ ตัวหน้าของ state ที่คุณได้อะมันจะอยู่ใน M1 ใช่ป่ะจะเป็น state ของ M1 ตัวหลังจะอยู่ในเป็น state ของ M2 ใช่ป่ะ ทีนี้ถ้าคุณต้องการจะ accept L1 union L2 คุณ accept ตอนไหนครับ คุณก็ดูว่า คือนึกถึงอย่างนี้เนาะ เรามีเครื่องจักรอันหนึ่งใช่ป่ะที่เราสร้างเมื่อกี้ แล้วเราก็จะทำไปทำมาเราก็จะเป็น state มาได้ state Q1 Q2 ใช่ป่ะ อันนี้เป็น state ของ M1 อันนี้เป็น state ของ M2 ใช่ป่ะ ทีนี้เราต้องการได้ intersection ใช่ป่ะ เราต้องเช็คว่า Q1 และ Q2 มัน accept ทั้งคู่หรือเปล่าใช่ป่ะ ถ้าเราต้องการ union ล่ะทำไง เราก็ดูว่า Q1 อยู่ใน A1 หรือ Q2 อยู่ใน A2 ก็พอใช่ป่ะ ถ้าเราต้องการลบอ่ะ อันนี้เครื่องหมายลบนะครับ เซตลบกัน ทำไงครับ ก็เช็คว่า L1 อยู่แต่ Q1 อยู่แต่ Q2 ไม่อยู่อย่างนี้เป็นต้นนะครับ แล้วก็ อันนี้ตรงกันข้ามเลยก็คือถ้ามี DFA ที่ accept L1 เราสามารถทำ DFA ที่ accept อันนี้คืออะไรเนี่ย sigma star ลบ L1 ก็คือ sigma star คือ string ทั้งหมดใช่ป่ะลบ L1 ก็คือ accept สิ่งที่ L1 ไม่ accept ก็เป็น complement ของ L1 ได้นะครับ โดยหลักๆก็คือทำแบบเดียวกัน แต่ว่าปรับไอ้ตัวนี้ ปรับเงื่อนไข A ปรับตัวนี้นะครับ ปรับตัวนี้เนาะก็คือถ้าเราต้องการได้ DFA ที่มัน accept L1 union L2 ใช่ไหม A ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งก็เป็น Q1 Q2 ใช่ป่ะ ที่ Q1 อยู่ใน A1 หรือ Q2 อยู่ใน A2 นะฮะอันนี้จะเป็นแบบนี้ ถ้าเป็น L1 ลบ L2 A ก็จะเป็นQ1 Q2 ใช่ป่ะที่ Q1 อยู่ใน A แล้วก็และ Q2 Q1 อยู่ใน A1 Q2 ไม่อยู่ใน A2 ประมาณนี้นะฮะก็จะทำได้นะครับ โอเค ทีนี้ก้อนเนี้ยเขาจะเรียกว่าเป็น product construction นะฮะสิ่งคุณสมบัติอันเนี้ยทีนี้เราย้อนนิดนึงคุณสมบัติอันเนี้ยนะครับเขาเรียกว่าคุณสมบัติ closure คุณสมบัติปิด คุณสมบัติปิดคืออะไรนะครับ เราบอกว่าถ้ามี language ที่ถ้า M1 และ M2 อ่ะเป็น language ที่มี DFA accept มันใช่ไหมฮะเราจะได้ว่า intersection ของ language คู่เนี้ยก็จะเป็น language ที่มี DFA accept มันอยู่ได้ union ของ language ก็จะเป็น language ที่มี DFA accept ได้ difference นะฮะผลต่างของ language ของเซตเนี่ยก็จะมี DFA accept ได้ แล้วก็ complement ก็จะมี DFA accept ได้เหมือนกันนะฮะก็จะเป็นคอนเซปต์ของclosure นะครับ